เหตุผลที่เราไม่ต้องยิงสกรูนะครับระหว่างตัวที่มันซ้อนทับกันตรงนี้เนี่ยเพราะว่าตัว ลักษณะหรือว่ารูปทรงของลอนหลังคานะเขาทำมาเพื่อให้มันล็อกกันนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าการล็อกกันลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ามันจะไม่สามารถที่จะดึงออกด้วยมือเปล่านะครับหรือว่าใช้เป็นอุปกรณ์งัดเนี่ยผมลองงัดดูก็แทบยังจะไม่ออกนะครับดังนั้นผมคิดว่าการล็อกแบบนี้มัน มันแน่นกว่าการใช้สกรูยิงอีกนะครับและอีกอย่างเนี่ยมันจะทำให้ตัวลอนของหลังคาของเราเนี่ยมันสวยด้วยดังนั้นใครจะใช้ลอน สแนปล็อค แบบนี้นะครับเราไม่ต้องไปยิงสกรูตรงที่มันมันซ้อนทับกันนะครับเพราะตรงเนี้ยมันจะล็อกกันได้อยู่แล้ว อีกอย่างนะครับทรงหลังคาผมเนี่ยเป็นทรงจั่วด้วยดังนั้นการเปิดรับลมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากอ่ะจะเท่ากับพวกทรงโมเดิร์นหรือว่าเป็นทรงเพิงหมาแหงนแบบนี้นะครับแล้วผมใช้งานมาประมาณสักสามเดือนแล้วนะครับโดนทั้งลมทั้งฝน ตกหนักๆเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับดังนั้นท่านใดจะใช้งานก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกการใช้งานนะครับแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมเยอะๆ